สวัสดีค่ะ สาวเลยในต่างแดนอังกฤษนะคะ หรือช่อง Kapiew ร้อยเอ็ด Channel นะคะมื้อนี้นะคะแม่บ้านอีกจักหน่อยละอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งแม่บ้านสิพาไปกันไปเดินนะคะ ไปเดินป่าว่าซั่นเถาะมื้อนี้ก็เดี๋ยวแม่บ้านสิไปถ่ายคลิปวิดีโอให้เบิ่งนะแม่บ้านว่าตั้งใจว่าสิไปเก็บอ่ากระเทียมป่า Wide garlic ว่าซั่นเถาะป่านี่มันคือสิเกิดหลายแล้วล่ะที่เป็นยอดขาวๆตะกี้ก็บ่รู้นะคะ ว่ามันกินได้ว่าซั่นเถาะกับมีเพื่อนเพิ่นอยู่นำ Facebook แล้วเพิ่นโพสต์ว่าเอามาเอามาผัดน้ำมันหอยก็แซ่บจังซี่นะมันก็แซ่บนะคะ มันหวานตะกี้ก็บ่มีปีที่แล้วล่ะเลยเอาเก็บเก็บมาลองเบิ่งมามาผัดลองเบิ่งก็หวาน แต่ว่าเอาแม่บ้านเอามาใส่ในแกงหน่อไม้อะเผ็ดว่าซั่นเถาะมันออกเผ็ดจักหน่อยอยู่มันก็เป็นรสกระเทียมเนาะกระเทียมใส่หลายก็ยังเผ็ดแม่นบ่ล่ะเอ่อแต่ว่าเอามาผัดน้ำมันหอยมันจะออกหวานๆแต่ว่าอย่างหนึ่งท่านได้เคยเฮ็ดคือว่าเอามาคั้นส้มผักเอ่อเป็นคนคั้นส้มผัก มันบ่เป็นว่าซั่นเถาะคั้นยามใดก็บ่เป็นจักเทื่อเบิ่งอยู่ในสูตร YouTube นี่ล่ะหลายเทื่อแล้วมันบ่เป็น แต่ว่าสิเอามาเฮ็ดลองเบิ่งแถวนี้ค่ะมันมีนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ก็มีเวลาเข้าไปเบิ่ง YouTube หลายว่ามีผัก ที่ว่าผักที่เกิดหญ้าแล้วเป็นหญ้า <laughs> เป็นนั่นเป็นนี่เก็บมากินก็ได้แม่บ้านก็เพิ่งรู้นะว่าผักกูดผักกูดที่เพื่อนๆเว้าเพิ่นถ่ายคลิปวิดีโอเนาะแม่บ้านเขาไปเห็นเอ้าแม่บ้านก็ย่างผ่านดูอยู่ยามไปเดินตามป่ามันก็สิเกิดขึ้น แต่บ่รู้ว่ามันกินได้ว่าเฮาแต่เอามากินจั่งใดบ่มีผู้ใดพาเฮ็ดกินนั่นล่ะก็เลยบ่ฮู้ว่าสิกินจั่งใดแต่ว่าเดี๋ยวคันเห็นก็สิถ่ายคลิปมาให้เบิ่งนะคะมื้อนี้อ่าแล้วก็ต้นอิหยังก็ที่ว่า sting stinger แหมที่ว่ายามมันเฮาไปถึกใบมัน มันสิเป็นตุ่มเป็นตอขึ้นมันคันมันแสบมันคือหมามุ้ยบ้านเฮานี่ล่ะแต่มันเป็นใบ ช่วงจักหน่อยนี่มันก็สิเกิดหลายทางไปโรงเรียนรู้ว่าซั่นเถาะอุ้ยหลายเบิดเพิ่งรู้ว่าเขาเก็บเอามากินก็ได้ว่าซั่นเถาะแต่ว่าแฟนก็บอกว่าเออมันกินได้อยู่อ่าแม่บ้านก็เห็นยามอันอยู่ในคลิปวิดีโอเนาะเพื่อนๆเพิ่นไปเก็บเพิ่นก็สิใส่ถุงมือไปเด็ดเด็ดเอายอดมากินว่าซั่นแม่อ่าแฟนแม่บ้านว่ามันสิออกเปรี้ยวๆจักหน่อยว่าซั่นโอ้ยจากบ่รู้เดี๋ยวสิลองมาเฮ็ดกินลองเบิ่งอยู่ว่าซั่นเถาะ <laughs> experiment ก็แม่บ้านก็มาคุยมาทักทายให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะก็ไอเดียเพื่อนๆที่แม่บ้านว่าเฮ็ด YouTube นี่ล่ะอ่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่กักตัวว่าซั่นเถาะบ่มีแนวเฮ็ด <laughs> จักสิเฮ็ดหยังก็อัดคลิปวิดีโอนี่ล่ะคันเพื่อนๆอยากสิเฮ็ดแม่บ้านก็ให้กำลังใจเนาะว่าบ่ต้องไปกังวลอิหยังเลยการเฮ็ดคลิปวิดีโอใน YouTube นี่แม่บ้านมีแค่ อย่างเดียวที่แรกแรกๆแม่บ้านมีอย่างเดียวคือมือถือเท่านั้นล่ะบ่ต้องท่าให้อุปกรณ์ครบบ่ต้องท่าว่าตรงนั้นตรงนี้ตะกี้แม่บ้านก็เอาไปตั้งหม้องหันหม้องนี้ล่ะบ่ทันได้มีฮอดขาตั้งในในการเฮ็ดคลิปวิดีโอก็ความมั่นใจก็เฮ็ดไปโลดค่ะเอ่อเพราะว่าแม่บ้านก็เห็นคลิปไทบ้านชาวไร่ชาวนาเพิ่นเฮ็ดจั่งซี้มันก็เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งเนาะการใช้ชีวิตบ้านๆแม่บ้านก็เข้าไปเบิ่งคือกันพวกเอ่อไถไร่ไถนาไปนาไปหาปูหาปลาไปกินข้าวป่ามันรู้สึกมันเฮ็ดให้เราเติมเต็มในสิ่งที่เราขาดหายไปที่เราเคยสัมผัสมาก่อนตั้งแต่เราน้อยน้อยจั่งซี้นะช่วงนี้มาอยู่จั่งซี้มันก็บ่เห็นบ่มีมันก็ได้เข้าไปเบิ่งไปเห็นการเพิ่นเฮ็ดไร่นาสวนผสมอยู่อย่างพอเพียงมีเถียงนาน้อยขุดบ่อเลี้ยงปลาปลูกผักพออยู่พอกินมันก็เป็นชีวิตที่เรียบง่ายเนาะที่แม่บ้านเขาไปเห็นอ่าแล้วก็เทคนิคในการที่แม่บ้านเนาะอันว่าอันมีเพื่อนว่าอู้หน้าซอกหน้าใสจั่งซั้นจั่งซี้แม่บ้านบ่ได้ใช้ไฟอิหยังส่องดอกค่ะใช้แสงธรรมชาติเราหันหน้าไปหาทางหน้าต่างให้แสงมันตบเราว่าซั่นเถาะอันนี้ก็นี่คือการถ่ายคลิปวิดีโอตอนส่วนมากอ่าที่ว่าไม้เซลฟี่แม่บ้านก็บ่ค่อยแม่บ้านเห็นที่เพิ่นเพิ่นรีวิวเนาะมันมีแบบเทิงเซลฟี่แล้วก็ขาตั้งได้แต่ว่าส่วนมากแม่บ้านก็บ่ค่อยได้เอาออกไปดอกแม่บ้านก็ใช้มือถ่ายนี่ล่ะอยู่ในบ้านค่อยได้ตั้งขาตั้งจั่งซี้นะก็ไม้คันมีไม้เชเอ่อเซลฟี่สติ๊กก็บ่ได้ราคาแพงอิหยังจั่งซี้นะไปพ่อบ้านเลาเป็นคนที่แบบคันเธอไปไปเที่ยวทางอื่นไปใช้จั่งซี้ห่าเขาขับรถมาเขามาจับมือถืออ่านั่นน่ะล่ะอันอันเราเป็นคนคิดหลายเราเป็นคนรอบคอบมากไปส่วนมากไปข้างนอกแม่บ้านก็เลยบ่ค่อยได้ไปอ่าถือไม้เฮ็ดคือจั่งอันนักท่องเที่ยวว่าซั่นเถาะเพราะว่าย้าน <laughs> ก็ได้ถ่ายคลิปแวบๆๆแต่ว่าอันนี้แม่บ้านเว้าถึงเจ้าของนะแต่ว่าแม่บ้านก็อยากมาให้กำลังใจเพื่อนๆคันอยากลองเฮ็ด YouTube เบิ่งนะคะเอาถ่ายชีวิตประจำวันเจ้าของก็ได้ล่ะลางคนเพิ่นก็มีชีวิตประจำวันที่น่าสนใจเนาะอ่ะเว้าต่อเว้าแล้วก็ก็ขอให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะเนาะช่วงนี้เฮาสิต่อสู้ไปด้วยกันว่าซั่นเถาะนี่เมื่อวานนี้แม่บ้านไปแม่บ้านไปช้อปปิ้งมาไปซื้อกับข้าวแม่บ้านเลยได้ผ้าอ่าเขาไปเบิ่งอยู่ใน Ebay อิหยังอยู่รู้สึกว่ามันอยากแพงกว่ามันสิมาฮอดจั่งซี้นะอันนี้ประมาณสี่ปอนด์เก้าเก้านะคะคือสี่ห้ายี่สิบประมาณสองร้อยบาทนี่ล่ะถือมีอยู่ห้าผืนแม่บ้านว่าสิเอามาตัดเป็นหน้ากากผ้า ก็สิมีหลายลายนะคะ แต่ว่าอันคำว่าตัดอันตอนนั้นแม่บ้านที่สิว่าตัดหน้ากากอีหยังเนี่ยมาเย็บมาเย็บอืมเอาผ้าถุงที่น้องสาวส่งมาให้มาหัดเย็บมันหนาโพด มันก็ลายงามอยู่แหละแต่มันหนา อันนี้มันเป็นผ้าคอตตอนผ้าฝ้ายนะคะที่มีหลายลายหลายสีว่าซั่นเถาะ ก็สิมาเฮ็ดลองเบิ่งว่าได้บ่ หาเฮ็ดงามพอสิได้ลงขายอยู่ Ebay <laughs> บ่นั้นก็ไว้ใส่เจ้าของนี่แหละ อันที่สั่งเพื่อนๆเพิ่นถามว่าสั่งหน้ากากอยู่บริษัทใดเว็บไซต์ใดแม่บ้านเขาไปเบิ่งอยู่ใน Ebay นะคะ สั่งอยู่ใน Ebay ก็ประมาณเดือนกว่าแล้วเพราะมันก็มาจากเมืองจีนเนาะกว่าสิมาฮอด มันก็แล้วแต่ล่ะก็เป็นแบบอยากได้แบบผ้าแบบหยังก็มีแต่ว่าแม่บ้านอยากได้เป็นแบบที่มีแนวกรองแม่บ้านก็เลยถ่าจักหน่อยก็ห้อมก็ได้มานะคะก็มาคุยเป็นกำลังใจให้กัน เมื่อวางเช้านี้ก็คุยกับเพื่อนที่อยู่อังกฤษนี่ล่ะ เพิ่นก็เว้าสู่ฟังเนาะว่าอั่นอ่ายายอยู่ข้างบ้านของหมู่เพิ่นอีกเทื่อนึงนี่ล่ะ ว่ายายเราอายุแปดสิบกว่าปีคันเขาบอกให้ล็อกดาวน์ stay home สิเราก็อยู่เราบ่ได้ออกไปไสแต่ว่าสองอาทิตย์ว่างหันว่าซั่นเราเรามี appointment เรามีนัด เรามีนัดไปโรงพยาบาล เราก็เลยไปว่าซั่นที่จริงก็บ่ควรน่าสิมีนะอาจสิเลื่อนให้เราหรือจั่งซั้นสิเราไปกลับมาเราติดโควิดอยู่โรงพยาบาลแหมกลับมาบ่ถึงกลับมาได้สี่มื้อตายว่าซั่นโอ้ย นี่ล่ะเฮ็ดให้รู้สึกว่าย้านมากขึ้นว่าซั่นเถาะอันบ่หาแต่ว่าอายุน้อยอายุหลายก็ตาย เพราะว่าอันมีเพื่อนที่เพิ่นเว้าสู่ฟังว่าคนแข็งแรงอยู่สี่คนเป็นหมู่หยังซั้นซี้ป่วยมาก็ตายว่าซั่นโอ้ยก็เลยเอา ขอให้ทุกคนสู้ๆนะคะเฮาสิผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน Stay home save life นะคะ อันนี้แม่บ้านก็มาเว้าไอเดียในการทำ YouTube เนาะบ่ต้องไปกังวลว่าอุปกรณ์เฮาบ่ราคาแพงบ่ได้มีไมโครโฟนจังซี้แม่บ้านก็บ่มีดอกขาตั้งเลิศๆแม่บ้านก็บ่มี เอามีแต่มือถือเฮากับความมั่นใจเฮาถ่ายไปเลย เพราะว่าลางคนเพิ่นก็ถ่ายวิถีชีวิตบ้านๆเฮาก็อยากเห็นไปไร่ไปนาไปเก็บเห็ดเก็บนั่นเก็บนี่เนาะ <laughs> คือมีเพื่อนเพิ่นแนะนำแม่บ้านว่าให้ไปเก็บเห็ดว่าซั่นแม่บ้านก็จนปัญญาอีหลีเรื่องนี้ว่าซั่นจักสิไปเก็บอยู่ไสป่าอ่าเห็นก็บ่กล้ากินว่าซั่นเถาะเพราะบ่ฮู้จักย้านเป็นเห็ดแต่เบื่อว่าซั่นเถาะก็เลยบ่ได้ไปเก็บเห็ดคือหมู่เพิ่น <laughs> ก็เลยบ่ได้มีคลิปไปเก็บเห็ดบ่คือทางยุโรปเพิ่นเนาะเพิ่นมีป่าสนป่านั่นป่านี่แบบเพิ่นรู้จักเห็ดที่ว่าเห็ดผึ้งเห็ดหยังแม่บ้านก็อยากไปเฮ็ดอยู่ดอกแต่มันบ่รู้จักว่าสิไปเก็บอยู่ไสนะคะอยู่นี่แม่บ้านก็บ่ได้มีความรู้ทางนี้พร้อม หรืออันที่ว่าคอนเทนต์คือว่าแล้วแม่บ้านให้ไอเดีย บางคนมันเฮ็ดกับข้าวเก่งบางคนชีวิตครอบครัวเพราะว่าเฮานะคะเฮานี่คือจั่งตัวเฮาเองตัวแม่บ้านเองนี่เฮาก็บ่ได้เป็นคนมีชื่อเสียงอีหยังในการเฮ็ดคลิปวิดีโอของเฮาเฮาก็ต้องใช้ความพยายามใช้ความสามารถให้คนรู้จักเฮ็ดให้คลิปเฮามีคนอยากเบิ่งว่าง่ายซะเพราะว่าเทียบบ่ได้ดอกกับพวกดาราเนาะเว้าแต่พิมพ์ชื่อขึ้นผู้ใดก็เขาอยากเข้าไปเบิ่งแล้วเขาบ่จำเป็นต้องอันนี้เขาแค่ถ่ายชีวิตประจำวันให้เฮาเขาให้เฮาเบิ่งเฮาก็พากันเข้าไปเบิ่งแล้วว่าซั่นเถาะจั่งเฮานี่ต้องใช้ความสามารถมากนะคะ <laughs> ในการดึงดูด <laughs> เพื่อนๆเขามาเบิ่งเอาจั่งใดนี่ก็เป็นกำลังใจนะคะมาคุยมาทักทายก่อนสิออกไปเดินก็บ่เชิงว่าป่าดอกมันก็ติดหมู่บ้านนี่ล่ะแต่ว่าเป็นแถบชายบ้านออกไปแต่ว่ามันก็บ่ได้บ้านนอกก็บ่ได้บ้านนอกอีหยังนะแม่บ้านก็ถือว่าอยู่ในเมืองแต่ว่าอยู่ชายเมืองแต่ว่าฝากไปจักหน่อยมันสิเป็นฟาร์มเป็นฟาร์มเป็นนั่นเป็นนี่ซื่อๆแล้วก็มันก็สิมีหม้องไปเดินไปเดินออกกำลังกายนะอยู่นี่มีมีนี่แล้วก็ที่แม่บ้านเขาไปเห็นที่เพื่อนเพื่อนๆพาไปกินเก็บผักเก็บนั่นแม่บ้านเอ้ยอยู่นี่มันก็มีนี่หว่าแต่ว่าบ่กล้าเก็บกินว่าซั่นเถาะก็บ่ฮู้จักสิจั่งใดแต่ว่าเดี๋ยวสิไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดเอ่อกับข้าวอันฟันสิงโตอยู่ดอกต้นฟันสิงโตเพิ่นเอามาเฮ็ดหยังกินเดี๋ยวแม่บ้านหาไปเก็บหน้าบ้านมามาล้างดีๆค่อยสินี่เพราะว่าระวังนะคะคันเก็บอยู่แถวเอ่อทับตามอังกฤษจังซี่นะให้เว้าพื้นอังกฤษซะคนพาหมาพาหยังไปขี้ไปเหี่ยวหลายต้องเก็บเขาคันสิเก็บผักเก็บหญ้าตามพื้นดินนี่ต้องเข้าไปสิลึกๆจักหน่อยจากหนทางว่าซั่นเถาะเพราะว่าหมามันไปขี้ไปเหี่ยวเขาสิพาหมาสิมีบ่องไปเดินนี่เขาสิพาหมาไปเดินพาหมาไปขี้เว้าง่ายซะลางคนเขาก็บ่เก็บลางคนก็เก็บอยู่ดอกขี้หมาแต่ว่าหมาขี้หมาเหี่ยวเขาก็บ่อยากไปเก็บมาเนาะแถวอัน <laughs> ติดถนนนะต้องเข้าไปลึกๆจักหน่อยคันสิเก็บหยังก็ได้ก็ล้างดีๆคือว่าล่ะขอบคุณหลายๆนะคะที่ติดตามสาวร้อยเอ็ดในต่างแดนอังกฤษหรือช่อง Kapiew ร้อยเอ็ด Channel นะคะเดี๋ยวค่อยไปเบิ่งกันว่าสิไปเก็บผักหยังมาแหน่หรือสิบ่ได้หยังเลยนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ